บัตรอะไร
บัตรน่าจะเป็น บัตรพาสปอร์ตไหม
มันของใคร
ของแม่
พาสปอร์ตไม่ใช่นี้
มันคืออะไรของ
โอ้
ทำ โรงงานปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อคือแกไปต่างประเทศเหรอ
ปอยเปตเหรอ
ค่ะค่ะเขาเขาไปปอยเปตแม่เล่น
แย่บัตรเนี่ยนะโอ้
แปลกวะ
แย่มันจะมันจะเกี่ยวอะไรกัน
เดี๋ยวเราเอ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 าก่อนนะ
ป้าทำอะไรกันเยอะแยะ ป้าทำไมกันเนี่ย พามาทำไมอะ
อันนี้ของหลานใช่ไหมชุดเนี้ย
ของหลานค่ะ
เรียเราเอาของออกทั้งหมดเลยมันเกี่ยวกับตู้หรือวะ หาไม่เจอไม่เจอตู้ไม่น่าเป็นไปได้อะ มันเป็นแค่ไม้อับ เมื่อก่อนแม่ใช้ตู้นี้ไหม
ค่ะ
มันจะเป็นเพราะตู้หรือวะมันเป็นไปได้หรือ ไม่ใช่อ่ะ
อ่า อ่า
ต้องไล่ของเลยนะ
เอาเว้ย ตู้เก็บ
ดูเก็บมานั่งกองนี้ด้วยเหรอป่ะ
ตู้เก็บเกะกะแล้ว เรื่องเกะกะแล้วตู้นั้นเกะกะ พี่เขามานั่งนี่เลย นั่งแล้ว
เอาแม่เข้ามาได้ไหม
แล้วแต่แล้วแต่ บัตรอะไรเขาวะ บัตรอะไร
บัตรน่าจะเป็น บัตรพาสปอร์ตไหม
มันของใคร
ของแม่
พาสปอร์ตไม่ใช่นี้
มันคืออะไรของ
โอ้
ทำ โรงงานปะ
ไม่ค่ะ
อ๋อคือแกไปต่างประเทศเหรอ
ค่ะค่ะเขาเขาไปปอยเปตแม่เล่น
แย่บัตรเนี่ยนะโอ้
แปลกวะ
แย่มันจะมันจะเกี่ยวอะไรกัน
เดี๋ยวเราเอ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 าก่อนนะ
ป้าทำอะไรกันเยอะแยะ ป้าทำไมกันเนี่ย พามาทำไมอะ
แม่เคยเอาบัตรตัวนั้นไปทำอะไรมาไหม ถามตรงๆบัตรที่เอาไปเล่นปอยเปตสมัยก่อนเคยเอาไปทำอะไรมาไหมไปเสริมไปอะไรมาบ้างไหม
แต่ก็ก็ก็ทำให้มาขึ้นชิดขึ้นอะไรไว้ออกนอกด่านอะไรแบบนี้
เขาต้องเอาบัตรไปทำอะไรกัน เมื่อกี้บอกว่าเล่นน้ำมันพายใช่ไหม มีการเล่นน้ำมันพายใช่ไหม
คือแม่
ไอตอนนั้นบัตรอันนี้ถือยังตอนเล่นน้ำมันพายพกบัตรด้วยไหม
ไม่ยังไม่ไปที
อ่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบัตรบัตรนี้เอาไปทำอะไรบอกบอกมาเลย
อันไหนบัตรบัตร
สองอันเอาไปทำอะไร มันมันอยู่คู่กันเอาไปเอาไปเอาไปทำอะไรมาเตรียมถามเลย
บัตรที่แม่ข้ามไปปอยเปตอ่ะ
มันจะมีอยู่สองใบอ่ะ
ขอดูหน่อยเนี่ย จำไม่ได้นะคะ
อ่ะขอขอดูใบหน่อย
แค่เห็นบัตรนี้ไม่ได้ แปด
สองใบเนี่ย
มันอยู่คู่กัน เขาต้องเอาบัตรไปทำอะไร
มันเป็นไปได้ไหมที่บัตรเนี้ยมันจะถูกทำของจากที่บ่อน
ตัวเขาเองต้องทำ เพราะมันเป็นหน้าเขา เขาไม่พูดความจริงเลยทั้งอย่างอ่ะ พอปลอกไปแล้วก็บอกทีปลอกไปก็บอกทีจะช่วยยังไง ฮะ
บัตรอันนี้คือสมาชิก
แล้วเคยมีสิ่งที่เอาไปทำใส่เขารักเขาหลงหรือนู่นนี่นั่นไหมคนเนี้ย
ไม่มี
ไปแตะไปเตอะเหมือนกับที่ว่ามีน้ำมันพรายที่ให้หนูฟัง
ตอนนั้นยังไม่ยังไม่มี
ยังไม่ได้ทำ
ทาง
อ๋อ แล้วตอนนี้คือแฟนที่เลิกกันด้วยดีไหม
ไม่ดี
จบกันด้วยดีไหม
แฟนคนไหนคนนี้ใช่ไหมคะ
ที่เป็นทหารนะอ่ะ
ที่เลิกไปหย่า
ไม่ดีไม่ดีค่ะ
ไม่ดีตามมารยา
แม่บอกนะมันมันมันมีติงไม่ดีอยู่ในบ้านเรา
ก็ใช่ไง ก็บอกอยู่เนี่ย
ไอ้บัตรเนี้ยมันถ้าเกิดพวกคนเข้าบ่อนบ่อยครับตามตามคาสิโนอ่ะไอ้มันคือโรงแรมพวกที่ปอยเปตอ่ะข้าง
ตอนนี้ตอนนี้
อืม
ล่างมันจะเป็นคาสิโนเขาจะทำบัตรพิเศษเพื่อให้คุณเข้าออกได้
อืม
อ่าใช่
สบาย
แล้วมีแม่ก่อนเล่นแบบขอนู่นขอนี่เฮ้ยมึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนความเชื่อไอ้กูเล่นนี้เดี๋ยวต้องได้กูต้องพกไอ้นี่พกไอ้นั่นกูมึงอะไร
อ๋อขอตอนเข้าตอนจะเข้าในคาสิโนเขาจะมีรูปปั้นอะไรอะที่เป็นของของเขาอะด้านหน้าจะเป็นแบบ
ไอ้ด้านหน้ามันใช่ไหม
เอ่อ
แม่ไปขอเขาไอ้พวกนั้นเขาทำสำหรับกินเงินแม่
ขอเขาอะ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แล้วเขาเอาบัตรนี้ไปลงพิธีกรรมอะไรกันมา
หมายถึงว่าก่อนเข้าเนี่ยคือคนที่ผ่านเข้าเลยนี้เป็นบัตรที่เข้าโรงแรมใช่ไหมก่อนที่จะเข้าก็ต้องมีขอพรไอ้เทพเจ้าอะไรของที่อยู่ข้างหน้าที่หน้าคาสิโนนี่แหละ
ค่ะแล้วก็อ่า
ไม่รู้ทางนั้นทำอะไรมาไหม
อ่าไม่รู้ละค่ะเขาจะต้องขอบัตรอันเนี้ยอ่า
แสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยสายมูมากเลยนะคือหมกมุ่นแต่เรื่องสิ่งที่ไม่เป็นมงคลกับชีวิต เพราะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเดี๋ยวบัตรนี่ง่ายหรอกเดี๋ยวเผามันก็จบ